สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมบรรยากาศตอนนี้เป็นเวลา หกโมงแลงค่ะพี่น้องค่ะ หกโมงเย็นเนาะค่ะเนาะ ฝนตก ลินลินก็บ่ตกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าฟ้ามืดครึ้มซื่อๆ ขึ้นมาหดสวนค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาหดน้ำต้นไม้อยู่บนดาดฟ้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถือโอกาสมา ทำคลิป อ่า หวยปฏิทินเลขพี่จุกให้เพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปก่อนนั้นนั้นนั้นลงชุดสามตัวให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ คลิปปฏิทินงวด ชุดสามตัวลงไปให้แล้ว อันนี้เป็นชุดสองตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสามตัวงวดประจำวันที่ หนึ่ง ไม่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 เราผิดค่ะพี่น้องค่ะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้วิ่งสี่นะคะพี่น้องค่ะ เด่นสี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง มันสิไปชนกันอยู่ อ่า สี่ เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับชุดสามตัว เดี๋ยวให้เบิ่งชุดสามตัวนำ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ชนตัวนี้นะคะพี่น้องเด้อชุดสามตัว แล้วก็ชุดสองตัว สี่เจ็ดเจ็ดสี่ตัวนี้ เลขวิ่งยายวันกับชนสี่นะคะพี่น้องค่ะชนสี่ นี่จะทำคลิปลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขคำนวณของยายวันเองค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาเลขพี่จุกไปก่อนค่ะ เลขพี่จุก เล่มสีเหลืองกับเล่มสีฟ้าเล่มสีเหลืองนี่เป็นชุดสองตัวเล่มสีฟ้านี่เป็นชุดสามตัว งวดที่แล้วนี่หลุดทั้งทั้งสอง สองใบเลย งวดนี้กับบ่แน่เด้อค่ะเด้ออาจจะเข้าทั้ง บนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะบนล่างล่างบนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะหรือสิเข้า ชนกันค่ะพี่น้องค่ะห้าเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สีนี่ก็สวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชึบ งวดประจำวันที่สิบหกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้า เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ถามหา บ่มีเวลาทำคลิปลงให้ทำให้ลงสากะขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ถึงสิช้าแต่ว่าก็ลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่มันหลุดเนาะค่ะงวดก่อนนี่มันเข้างวดที่แล้วนี่หลุดงวดนี้ ตามต่อค่ะหวยทุกหวย อ่าเลขทุกเลขอาจารย์ทุกอาจารย์สูตรทุกสูตรมีเข้ามีออกมีหลุดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิลง เด่นล่างให้ค่ะพี่น้องค่ะเด่นล่างแล้วก็เข้าแบบตรงๆนำ สำหรับคลิปนี้เป็นของพี่จุกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ทยอยลงให้เรื่อยๆค่ะบ่มีเวลาก็สิพยายาม ลงให้ตอนดึกๆดื่นๆก็ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ พยายามหาเวลาลงให้ทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบักนาวข่อยค่ะพี่น้อง ข่อยก็เอาซ่อนบักนาวอยากให้เพื่อนๆได้เห็น บักนาวตอนนะคะพี่น้องค่ะสำหรับต้นนี้ซื้อมา อ่าต้นละหกสิบบาท บักฮุงก็กำลัง เป็นดอก เป็นหน่วยแล้วก็มีนะคะบักฮุง มันได้ก็อ้างแต่บักฮุงนี่แหละ มะเขือก็มี ปลูกใส่กระถางครับอ่าโฟมกล่องโฟมอันนี้เป็นใส่ ตัวนี้ใส่ยางยางรถยนต์ บางน้ำก็มีหลายรุ่นนะคะพี่น้องค่ะกำลังเป็นดอกก็มี กำลังเป็นดอกก็มีกำลังเป็นลูกก็มี เป็นลูกเล็กๆเป็นช่อเล็กๆก็มี ท้องฟ้ากะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งก่อนสิจบคลิป เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อค่ะเด้อกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ถ้าข่าวสามตัวตรงๆเดี๋ยวสิซื้อแจกเด้อค่ะ แจกสูตรหวยบ่ไปแจก หนังสือหวยพร้อม <laughs> คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกิน เพื่อนๆสิเบื่อสิเซ็งค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า